สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนข่าวกับผมวราวิทย์ ฉิมมณีครับ
นลินทร์ สิงหพุทธางกูลค่ะ
วันนี้ยังคงจดจ่ออยู่ที่กรรมการการเลือกตั้งนะครับว่าตกลงจะรับรองสวชุดใหม่ภายในสัปดาห์นี้หรือไม่
ค่ะ
ท่ามกลางเสียงเรียกร้องมากมายนะให้เลื่อนประกาศรับรองออกไปก่อน
อืม
หรืออาจจะถึงขั้นล้มกระดานก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันที่วาระเหลือน้อยเต็มทีแต่วันนี้ก็ยังคงจัดประชุมกันปกติ
อืม อืม
ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อจะตรวจสอบการเลือกสวหรือแม้แต่ผู้สมัครที่ตกรอบไปก่อนหน้านี้ก็ไปยื่นให้ตามหน่วยงานต่างๆตรวจสอบกระบวนการเลือกในครั้งนี้นะครับ
อืม เรามาลองถอดรหัสกันดูไหมคะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่สวรักษาการณตอนนี้เขาพยายามทำอยู่เนี่ยปลายทางเขาจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเหมือนคำนี้ดิ้นเฮือกสุดท้าย
อืม ครับเพราะข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ข่าวข้นคนข่าวตรวจสอบมานะ พรุ่งนี้ไม่แน่กกต.อาจจะรับรองสวฉะนั้นคนที่พยายามจะขับเคลื่อนอยู่ณเวลานี้เนี่ยทำเพื่ออะไร
ค่ะ อา ค่ะ นั่นน่ะสิ
มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองอย่างไร
เผื่อว่าได้เขาจะได้อะไรเหรอ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อไหมเขาวางเกมมองข้ามช็อตกันไปถึง
ค่ะ
ประธานวุฒิสภาคนใหม่แล้ว
เขามีแคนดิเดตเปิดชื่อกันมาหมดแล้ว
เออ
แต่ทำไมเหล่าบรรดาสวตัวตึงเขาต้องมือเขียวด้วยล่ะคะเขาเขาตัวเขียวเขาลายพรางใช่ไหม
ครับ จ้า ไปโยงใยกับสีไหนหรือเปล่าแล้วทำไมสีส้มก็ดูจะไม่ได้คัดค้าน
อ๋อ ค่ะ อืม
กับการประกาศรับรองสวในครั้งนี้มันเป็นความสลับซับซ้อนในทางการเมืองอาจจะมองว่าเป็นการย้อนแย้งกันก็ว่าได้นะครับทวนอีกทีเดิมสวชุดใหม่ที่จับตามองวันนี้ที่กกต.ประชุมกันเนี่ยจะรับรองหรือไม่สรุปข้อมูลณเวลานี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะรับรองวันพรุ่งนี้
แต่ว่าวันนี้ก็มีการประชุมถูกไหม
วันนี้มีประชุมอย่างที่บอกแล้วก็มีวาระการจะรับรองหรือไม่รับรองสวเข้าสู่ที่ประชุมแต่รายงานออกมาว่ากรรมการเสียงแตก
ค่ะ อืม อ้าว
คะแนนก้ำกึ่งกันสี่ต่อสาม
ค่ะ
ยังประกาศรับรองไม่ได้
เหมือนกับว่าถ้าทู่ซี้ไปมันก็ได้หรอก แต่มันดูไม่ดีหรือเปล่า เพราะมันไม่เป็นเอกฉันท์ไง
อยากจะให้มัน อาจจะมีภาพที่ดีกว่านี้
ใช่ค่ะ
แม้กฎหมายจะไม่ได้บังคับก็ตามนะว่าควรจะเอกฉันท์เลยก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้กกต.ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งคะแนนจะออกมาเอกฉันท์สามารถที่จะประกาศรับรองได้หรือไม่
เออ ค่ะ อืม
แต่ข้อมูลที่เราตรวจสอบจากวงในของผู้มีอำนาจ
ผู้มีอำนาจเขาก็รู้ทุกอย่างเลยนะคะ เขาบอกว่า
ดูจะสวนทางกับสิ่งที่เราเห็นวันนี้ว่าเอ๊ะลังเลตกลงจะรับรองหรือไม่รับรอง
โอ้โฮ อาจจะมีแบบนี้ก็ได้นะคุณวราวิทย์คุณผู้ชมคะ สับขาหลอกเรื่องของมติที่จะออกมา
ครับ
เขาบอกว่าแผนการของเขาจริงๆเนี่ยก็คือวันอังคารอยู่แล้ว ตั้งใจว่าจะรับรองวันที่ เก้า กรกฎาคมอยู่แล้วนะคะ
อ๋อเพียงแต่วันนี้ทำให้รู้สึกได้ลุ้นว่าเอ๊ะจะรับรองหรือไม่รับรอง
ยึกยักนิดหน่อยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เลขเก้าอ่ะ เลขมงคลหมายถึงก้าวหน้า
เออ
เอ๊ะ จะบอกว่าสายมูเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ไม่น่าใช่ แต่เป็นการให้เกียรติสวชุดตัวตึงไปด้วยในตัวค่ะ อ่ะ เขาจะประชุมกันวันนี้ใช่ไหม สวจะตั้งกรรมาธิการวิสามัญ อ่ะ ก็ให้เขาได้ทำงาน ไม่เป็นไรเราหลบให้ก็ได้หนึ่งวัน
อืม
ให้แสดงบทบาทเป็นครั้งสุดท้าย
แสดงว่าทุกอย่างก็ถูกจัดวางเอาไว้
อืม
ว่าจะรับรอง
ค่ะ
ภายในวันพรุ่งนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีปรากฏการณ์อย่างที่บอกกลุ่มที่เห็นด้วย
ค่ะ
กลุ่มที่เห็นต่าง
อ่า
เอาละ คนที่อาจจะพยายามเดินเกมล้มอาจจะยังมีความหวังหรือไม่ว่า
ค่ะ
จะยังไม่รับรอง
อืม
จะเลื่อนออกไปหรือถึงขั้นจะล้มกระดานก็เลยเป็นการเผชิญหน้ากัน
อืม
ระหว่างกลุ่มเดินเกมล้มกระบวนการเลือกสว
อ่า
ประกอบไปด้วยใครบ้าง
ค่ะ
ก็อาจจะมีกลุ่มผู้สมัครที่พลาดหวัง
อืม
ซึ่งมองว่ากระบวนการเลือกไม่สุจริต ไม่เที่ยงธรรม
เราเข้าใจนะ เข้าใจในเหตุผลของทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่เราแค่พยายามจะใบ้ให้คุณผู้ชมเห็นว่าปลายทางมันคือมุมมองทางการเมือง
ครับ
เขาไม่ผิดเลยที่เขาจะคิดอย่างนี้ วันนี้เดินทางไปฟ้องศาลปกครอง ปปช รัฐสภา สำนักงานกกต
อืม
อู้อย่างกับใยแมงมุมไปทุกที่เลยค่ะ
บางคำเรียกร้องบอกว่าอยากให้กกต.เปิดหีบลงคะแนนมาวัดกันดูจะได้เห็นความไม่ชอบมาพากลแบบชัดเจนจะได้เห็นนำไปสู่ข้อสรุปว่ากระบวนการเลือกที่ผ่านมามันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม
อืม ค่ะ อืม
อาจจะต้องล้มกระบวนการทั้งหมดนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่พลาดหวัง
ค่ะ อืม
ตกรอบรอบใดรอบหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
มาเดินเกมล้ม
กลุ่มที่สองคือกลุ่มสี่สิบสว
อันนี้ก็อีกเหตุผลหนึ่ง แต่ต้องการล้มเช่นเดียวกัน ก็เสนอยติเลย โอเค เรามาตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาตรวจสอบการเลือกสมาชิกวุฒิสภาที่เพิ่งเกิดขึ้นกันเถอะ
อืม
ตั้งได้ไหม ได้สิ วันนี้สำเร็จเรียบร้อย ก็ต้องลุ้นกันว่าแล้วจะได้ทำงานไหม
คือตั้งวันนี้แล้วสมมติพรุ่งนี้สว
ค่ะ เขาประกาศ
ชุดใหม่ประกาศรับรองเนี่ยนะ
ก็จะไม่ได้ทำงาน
ก็แทบจะไม่ได้มีเวลาทำงานเลยก็เหมือนกับที่สวบางท่านที่อภิปรายวันนี้ไม่เห็นด้วยกับการตั้งเนี่ยเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
มันจะมีเวลาทำงานสักเท่าไหร่กัน
เสียแรงเปล่า
สวบางคนก็เลยไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายมติที่ประชุมก็ให้ตั้งสำเร็จเวลาพูดถึงกลุ่มสี่สิบสวเนี่ยก็จะหมายถึงในเชิงสัญลักษณ์กลุ่มที่เคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
พยายามจะถอดถอนท่านนายก
ใช่แล้ว
ซึ่งส่วนใหญ่ที่เห็นด้วยกับการตั้งกรรมาธิการบรรดาตัวตึงแกนนำทั้งหลายก็จะอยู่ในกลุ่ม
อยู่ในนี้
สี่สิบสว
ค่ะ
อยากจะให้ตรวจสอบกระบวนการเลือกสวชุดใหม่ด้วย กับกลุ่มที่สองอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เรียกร้องให้กกต.รีบประกาศรับรองสว
อืม ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ อ่ะ กกต.ประกาศเร็วๆเถอะ จะเป็นกลุ่มสวที่เขาผ่านการคัดเลือก อีกนิดเดียวจะได้เป็นสวตัวจริงแล้ว กลุ่มสวสายอิสระ สายประชาธิปไตย อ่ะ สีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีไหน
ครับ
สายสีส้มก็ด้วยเหมือนกันค่ะ
อาจจะมองว่าสวชุดใหม่ยังมีหวังมากกว่าสวชุดตัวตึงถ้าหากจะต้องไปทำงานร่วมกันในอนาคต
อืม ค่ะ
เราเห็นสองกลุ่มนี้ที่ย้อนแย้งกันมีความเห็นไม่ตรงกันมันก็เกิดชวนคุณผู้ชมคิดมันเป็นความย้อนแย้งที่ทำให้เรื่องสวดุเดือดนะ
อืม ค่ะ มันประหลาดเนาะ
กลุ่มสวตัวตึงก็คือสวชุดปัจจุบัน
ค่ะ อันนู้นนะ สี่สิบสวนั่นนะ
ถ้าคิดในแง่ทางการเมืองจริงๆเขาน่าจะวางเฉย
ค่ะ อืม
แล้วก็สนับสนุนสวสายสีน้ำเงิน
ดูเป็นสายเดียวกันน่ะ
เพราะในเชิงแนวคิดเนี่ยสีน้ำเงินกับสวชุดปัจจุบันเนี่ยก็ ไปในทางอนุรักษ์นิยมถูกไหมครับ
ก็เรามองว่าสายสีน้ำเงินคือสวลุงสาขาสอง
แต่กลายเป็นว่า
ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันไม่ใช่หรอ
ออกมา พยายามที่จะยื้อไม่ให้กกต
ใช่ ค่ะ
ประกาศรับรองสว
อืม
ชุดใหม่
ก็เลยแปลก
แต่กลุ่มสายประชาธิปไตยสายสีส้ม
ค่ะ
ซึ่ง วิพากษ์วิจารณ์กระบวนการได้มาซึ่งสวชุดนี้มาโดยตลอด
ไม่น่าจะอยากได้สวสายสีน้ำเงิน
แต่ กลับสนับสนุน
อืม
เร่งรับรองสวชุดใหม่
นั่นน่ะสิคะ
อาจจะไม่ได้สนใจว่าแม้จะทำให้สีน้ำเงินยึดสภาสูงนะแต่ก็ย้อนกลับไปอย่างที่บอก
อ๋อ
ถ้าจะร่วมงานกับสวชุดใหม่ โดยเฉพาะเป้าหมายในการแก้ไข รัฐธรรมนูญเนี่ย
ก็ยังดีกว่าอยู่กับสวตัวตึง
ที่ผ่านมาเห็นผลงานกันอยู่แล้ว
ไม่เคยได้เลย
ว่าสว สองร้อยห้าสิบชุดนี้แทบจะไม่ยินยอมเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญยอมอยู่เรื่องเดียวคือกติกาการเลือกตั้ง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เปลี่ยนจากบัตร ใบเดียวมาเป็นสองใบนะครับแล้วก็มองถึงกระบวนการล้ม การเลือกเนี่ย ถ้าล้มไป
อืม
แต่กติกามันยังคงเดิม
มันก็เหมือนเดิมอยู่ดีเสียเวลาเปล่า
และจะรู้ได้ไงว่าเลือกใหม่จะดีกว่าเดิม
เออ นั่นสินะ
ฉะนั้นสายสีส้มสายประชาธิปไตยจะเน้นไปในทางสนับสนุน
ค่ะ
ให้กกต.ประกาศรับรอง
บ้านเรานี่แต่ละอย่างไม่เคยง่ายเลยนะคะ ย้อนแย้งกันตลอดเลย
ครับนี่คือเหตุการณ์แต่ถ้าจะยกตัวอย่างบุคคลบางท่านที่มีวิวาทะกันผ่านสื่อ
<chuckles> ค่ะ อืม
ถ้า ตัวตึงชุดนี้มีบางท่านที่อยู่หน้าสื่อนะก็ต้องยกให้อาจารย์นันทนาอาจจะเป็นตัวตึงคนถัดไปก็ได้
ตัวตึงชุดใหม่
ว่าที่สวนะครับอาจารย์นันทนาเตือนสวชุดปัจจุบันตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกมีมารยาทหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ตรงไหนละมารยาทเนี่ย
นะสวชุดเดิมที่ยังนัดประชุมกันอยู่เนี่ย ทั้งทั้งที่ควรจะปฏิบัติหน้าที่ได้แล้วควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้แล้ว
ค่ะ ควรจะกลับบ้านตามรูปที่ออกมาถ่ายรูปอำลา
ใช่ อาจารย์บอกกกต.เร่งรับรองสวชุดใหม่เลยแล้วถ้าใครมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติถูกร้องคัดค้านก็ไปสอยกันในภายหลัง
อืม อยากทำงานแล้วอะ
พอเปิดมาต้นสัปดาห์นี้การประชุมวุฒิสภา
อืม ค่ะ
ตามคาดครับโต้อาจารย์นันทนา
มาแล้ว
แบบดุเดือดแม้จะไม่ได้พูดชื่อกันก็ตามนะ
สวสมชายแสวงการบอกเลยค่ะ ใครกันแน่หรอที่ไร้มารยาทเนี่ยเพราะว่าสวใหม่เนี่ยคุณนะคุณ
อืม
คุณยังไม่ได้เป็นสวเลย คุณเป็นแค่ว่าที่ โปรดรู้ตัวเองด้วย อย่าลำพอง เขาใช้คำนี้จริงๆนะคะ ด้วยเหตุผลที่บอกว่ากระบวนการได้มามีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือศรัทธาในสายตาประชาชน
อืม
อย่าลำพองนะ
ส่วนสวตัวตึงอีกท่านหนึ่งคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะนะครับวันนี้ก็ลุกขึ้นมาอภิปรายในที่ประชุมสวบอกสวใหม่เนี่ยไม่ได้รับการโปรดเกล้านะ
ค่ะ อืม
แค่กกตรับรองแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเท่านั้น
โอ้
สู้สวสวชุดท่านกิติศักดิ์
ค่ะ
ไม่ได้
สู้กันตรงนี้
นะแล้วที่บางคนออกมาตำหนิติเตียนสวชุดของตนเนี่ย
ค่ะ
คุณกิติศักดิ์บอกกรุณาหุบปากเดี๋ยวนี้ นี่เป็นเป็นคำพูดในระหว่างที่สมาชิกวุฒิสภาเขาพิจารณาว่าจะตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษากระบวนการเลือกสวหรือไม่
<gasps> ค่ะ อ๋อ แม้แต่กระทั่งสวเก่ากับสวใหม่ยังปะฉะดะกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ครับแต่ถามว่า
โอ้
ก็ในเมื่อข้อมูลยังยืนยันว่าจะรับรองในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
แล้วคนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ณเวลานี้ต้องการอะไรสวตัวตึงไม่รู้หรือว่ากกตจะรับรองสวชุดใหม่แน่นอน
อืม รู้
อาจจะดึงออกไปแต่สุดท้ายปลายทาง
อืม อืม
ก็ต้องรับรอง
ค่ะ
ถ้ารู้ทำไมยังไม่หยุด
ก็ดิ้นไงคะ ดิ้นเฮือกสุดท้ายคำตอบของหน้าแรกที่เราบอกคุณผู้ชมไว้นั่นแหละ ด้วยเหตุผลต่างๆนานา สาม เหตุผลด้วยกัน
ครับถ้าเป็นกลุ่มสวผู้สมัครสว
อืม
ที่อกหัก
ค่ะ
จะเคลื่อนไหวจะพูดอะไรในช่วงนี้ยังมีน้ำหนักอยู่
ทำได้แค่ช่วงนี้เท่านั้น
เมื่อไหร่กกตรับรองสวชุดใหม่ โอกาสที่คุณจะล้มกระบวนการเลือกสวให้ตัวเองกลับมามีโอกาสในฐานะผู้สมัครอีกครั้งหนึ่งนี่
ค่ะ
จบเลย
ยกเว้นคุณเป็นบัญชีสำรอง
เพราะอันนั้นตามลุ้นได้
ถ้ามา ถ้าบางคนโดนสอยไปก็ขยับขยับมาเรื่อย
บรรดาผู้สมัครที่ไปร้องตามหน่วยงานต่างๆณเวลานี้ไปดูดีๆ
ๆค่ะ หืม
บางคนเนี่ยอยู่ในบัญชีสำรอง
ต้นต้นไหม
ถ้า ก็น่าจะมีส่วน
อ๋อ
เพราะว่าถ้ากลุ่มของเขามีคน
ค่ะ
หนึ่งถึงสิบ ถูกสอยไป
อืมอืม
โดยเฉพาะกลุ่มต้นๆ
ค่ะ
ที่คะแนนอาจจะเกาะกลุ่มกัน
ที่เขาพยายามจะบอกว่ามันมีชุดคำตอบเป็นโพยอย่างนั้นน่ะนะ
แล้ว แล้วแล้วเขาหวังว่าถ้าสอยเนี่ยบางทีสอยทั้งแพ็คนะเช่นอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ห้า
เออ อ๋อ เออ เป็นไปได้
คะแนนเกาะกลุ่มกันนี่บล็อกโหวตใช่ไหม
ที่คะแนนเหมือนๆกันเออ
มาเป็นเซตเลยถ้าสอยห้าคนเลื่อนบัญชีสำรองขึ้นมากลุ่มละห้าคนเนี่ย
อืม ค่ะ
อาจจะไปถึง คนที่เขาอยู่ในบัญชีสำรองซึ่งบางคนก็เป็นคนที่กำลังไล่ไปฟ้อง
อา
หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
เราเข้าใจแล้ว
กับถัดมา
ค่ะ
สวตัวตึง
โอกาสสุดท้ายที่จะรักษาสถานะเอาไว้ได้ในเก้าอี้สวนะคะ เหตุผลเมื่อไหร่คุณหมดวาระปุ๊บ
อืม
ตำแหน่งอื่นๆไม่ต้องฝันเลยค่ะ ดำรงตำแหน่งไม่ได้เขาให้เว้นวรรคสองปีนะคะ
ครับเอาล่ะคนทั้งสามกลุ่มเนี้ยที่เราพยายามจะบอกอยู่เขาอาจจะบอกว่าไม่ได้มี เจตนาหรือแนวคิดอะไรแบบนี้หรอกแต่พอไปมองในทางการเมืองว่ามันมีอะไรที่มันได้มันเสีย
อืม ใช่
กันในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยมันก็อดคิดเรื่องแบบนี้ไม่ได้จริงๆแต่ทุกคน
ๆมันก็ผูกพันอยู่กับในเรื่องนี้
ก็จะยืนยันเหตุผลว่าต้องการให้การเลือกสวชุดใหม่มันเป็นไปโดยสุจริต
ค่ะ เราก็ต้องการเหมือนกัน
เที่ยงธรรม
เราก็อยากให้มันคลีนทุกอย่างเหมือนกัน
เออ ครับ
ลองมาส่องดูรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ เขาบอกเอาไว้ว่าบุคคลผู้เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกภาพสิ้นสุดลงมาแล้วยังไม่เกิน สอง ปี เห็นไหม สวชุดเก่าจะไปทำอะไรอีกไม่ได้นะคะ จะเป็นรัฐมนตรีหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมิได้ เว้นแต่เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น
ครับฉะนั้นสวกิติศักดิ์ถ้ามองในเชิงบทบาททางการเมืองหลังจากนี้สองปีเนี่ย
ค่ะ อืม
พอหมดวาระไปแล้วก็จะไม่สามารถไปดำรงตำแหน่งเหล่านี้ได้
ค่ะ ใช่
สวกิติศักดิ์ก็เลยขู่ชุดใหม่เลยถ้าทำหน้าที่ไม่ตรงไปตรงมาอาจจะเจอสนชอีกรอบ
อ๋อ สนช.อีกแล้วเหรอ
สนชมาจากไหนล่ะ
ค่ะ
เวลามีปฏิวัติรัฐประหารเขาก็ตั้งสนช่เข้ามาทำหน้าที่
ใช อืม
ทำหน้าที่ทั้งสส และสวรวมกันอยู่ในสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ทีนี้คือตั้งใครก็ได้แล้ว
ใช่แล้ว
ไม่ต้องฟรีซอะไรกี่ปีกี่ปี
แล้ว หลายๆคน
ค่ะ
ก็ได้เป็นสว
อืม
ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี สี่เก้า ยาวนานมาจนถึงชุดแต่งตั้งชุดปัจจุบันนี่แหละเพราะว่ามันมีการยึดอำนาจเข้ามาแทรกแซงระหว่างทางเส้นทางทางการเมืองฉะนั้นก็ทำให้เห็นแล้วว่าเอาละฝ่ายที่
ค่ะ ใช่
พยายามจะดัน หรือพยายามจะ ค้านไม่ให้กกต.ประกาศรับรองอาจจะมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองอย่างไร
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกครับเขามองข้ามช็อตกันไปแล้ว
อืม
ไม่ได้มาอยู่กันที่ว่ารับรองหรือไม่รับรองนะเผลอๆจัดกลุ่มวางเป้าหมายในการทำงานกันไว้แล้วด้วย
ฟอร์มทีมแล้ว
เพราะนี่คือธง ที่มาจากแหล่งข่าววงในของผู้มีอำนาจ
อันดับแรกท่องไว้เลยค่ะ สวชุดใหม่ที่เราเรียกกันว่าสายสีน้ำเงินเนี่ย มาแน่ๆ คุณผู้ชมเขาจะประกาศรับรองชัวร์อยู่แล้ว
ครับและแม้จะเป็นสีน้ำเงินก็จริงแต่ก็มีหลายเฉด
อ๋อ
มาจากหลากหลายที่มาตอนนี้มีข่าวเรื่องการตั้งทีมลักษณะเป็นวิป
ค่ะ อืมๆ
ทั้งในและนอกสภา
ค่ะ
คอยประสานงานและบังคับวิถีของสว
นี่ไงเขาจริงจังขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเขาได้เข้าไปนั่งอยู่แล้วค่ะ
ผู้แหล่งข่าววงในผู้มีอำนาจบอกสวสายสีน้ำเงินนี่มองข้ามขั้นตอนการประกาศรับรองไปแล้วครับ
ค่ะ
ที่คุยกันวันนี้เนี่ยคือการประชุมวุฒิสภานัดแรก
อืม
ถ้ารับรองพรุ่งนี้นะ อาจจะมีการประชุมนัดแรกในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
จะต้องปฏิญาณตนและเลือกประธานวุฒิสภา
อืม เอาเวลามาคุยกันเลือกประธานดีกว่าไหม ว่าเราจะเลือกใครดี
เริ่มพูดกันถึงตัวบุคคลแล้ว
<laughs> มีแคนดิเดตออกมาแล้วทั้งสองท่านค่ะ
ระหว่างสายทหารกับสายมหาดไทย
เดี๋ยวเฉลยว่าใครมาแรงกว่ากันนะคะ สายทหารค่ะพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นะคะ อดีตผู้ช่วยผบทบและอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ ส่วนสายมหาดไทยคุณมงคลสุรัตน์สัจจะค่ะ อดีตอธิบดีกรมการปกครองสายครูใหญ่บุรีรัมย์
ครับ ท่านเป็นอดีตผู้ว่าที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับทั้งสองท่านเนี่ยมาจากสวกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
แม่ทัพเกรียงได้อันดับที่หนึ่งในในกลุ่มนี้นะครับเจ็ดสิบสี่คะแนน
ค่ะ อ่า
ส่วนคุณมงคลอดีตอธิบดีกรมการปกครองอันดับที่สามได้หกสิบเจ็ดคะแนน
ไม่ต้องสนใจคะแนนแต่ใครมาแรงกว่ากันระหว่างทหารกับมหาดไทย
เพราะ คะแนนตอนที่ได้เลือกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวถึงเวลาไปประชุมวุฒิใครจะได้คะแนนมากกว่าหรือบางทีอาจจะ
ค่ะ อ่า แล้วมีเหตุผลด้วยนะ
ไม่ได้มีผู้ท้าชิงอาจจะมีผู้ท้าชิงแต่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้
อืม เป็นไปได้
คือจะไม่ตัดกันเอง
ค่ะ
สัญญาล่าสุดผู้กำหนดเกมบอกว่าทหารมาแรงกว่ามหาไทย
ต้องฟังแล้วไหมอ่ะผู้กำหนดเกมเนี่ยฟังดูย้ายใหญ่ ไม่ใช่เพราะว่าครูใหญ่บุรีรัมย์อยากจะหลบกระแสไม่ให้มันดูรุนแรงเกินไปไม่ดูโจ่งแจ้งเกินไปนะแต่เหตุผลจริงๆมาแล้วค่ะคุณผู้ชมสืบมาเพิ่มอัปเดตล่าสุดทำไมทหารมาแรงกว่ามหาดไทยเพราะว่าเป็นเรื่องของการยอมรับจากทุกฝ่ายมากกว่า
ครับ อืม
ข่าวมาบอกว่าว่าที่ประธานอดีตทหารไปเจอกับลุงใหญ่ที่ไม่ได้อยู่บ้านป่ามาเรียบร้อยแล้ว
อืมไปตีความเป็นตัวละครกันเองว่าหมายถึงใคร
อืม
พบกับใคร
ยอมรับจากทุกฝ่าย
และจะนำไปสู่การเป็นประธานวุฒิสภาคนใหม่หรือไม่
โอ
นี่จะเห็นว่าฝ่ายสายสีน้ำเงินเนี่ยนัดแนะ
้ ค่ะ
วางเกมกันเรียบร้อยขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายจะ ผลักดันใคร
ใช่ค่ะ
ระหว่างอดีตทหาร
อืม
กับสายมหาดไทย
อืม
สวสายสีส้มสายประชาธิปไตยสายอิสระจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเขาอยู่นิ่งนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีข่าวนัดหารือกันวันเสาร์ที่ผ่านมา
โอ
ในส้ถานที่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็สายสีส้มสายประชาธิปไตย ในเมื่อสีน้ำเงินเขาเสียงมากกว่า
อ่าใช่
สีส้ม หรือว่าสายประชาธิปไตยก็ต้องแพ็กกันให้แน่น
เรารวมตัวกันเราจะกำหนดเกมบ้างได้ไหม
ตอนนี้ก็ต้องมองถึงขั้นตอนแรกก่อน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประธานหรือรองประธานวุฒิสภา
อ่า
นะครับล่าสุดเริ่มส่งเสียงค้านออกมาแล้ว ประธานที่จะเป็นอดีตนายทหารเนี่ย
เมื่อตะกี้เนี่ยเหรอคะ
สายสีส้ม
อืม
อาจจะไม่เห็นด้วยเพราะตอนนี้เขาเริ่มโยนชื่อคนที่จะเป็นแคนดิเดต
นั่นไง ค่ะ
ออกมาแล้วใช่ไหม
เห็นไหมว่าเกมมันไปไกลถึงขั้นอย่างนี้แล้วเนี่ย
นอกจากนั้นสายสีส้มก็เริ่มกำหนดวาระงานเตรียมรับมือกับการทำงาน
ค่ะ อันนี้เราชอบคุยเรื่องงานมา
เรื่องที่จะเจอลำดับแรกๆคือพิจารณาพรบงบประมาณปีหกแปด
ค่ะ ค่ะ
การสรรหาองค์กรอิสระ
อืม
เปิดการสรรหาไปแล้วสององค์กรคือปปช.กับผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
และจะมีกรรมการองค์กรอิสระครบวาระในครึ่งปีที่เหลือของปีหกเจ็ดเนี่ยถึงสิบสองคน
คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน หก เลยนะคะ กรรมการปปช.อีก สาม แล้วก็ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีก สองค่ะ
ครับนี่เฉพาะปีนี้เท่านั้นนะบทบาทของสวชุดนี้มีส่วนสำคัญมากนอกจากนั้นสวสายสีส้มก็จะเดินหน้ารณรงค์แก้ไขหรือว่าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ใช่ แน่นๆ ค่ะ อืม
จะผลักดันเปลี่ยนกลไกการได้มาซึ่งสว
เปลี่ยนกลไกไปถึงขั้นที่ว่าเราเริ่มเห็นแนวคิดหลายคนออกมาพูดแล้วนะคะ ว่าไม่ต้องมีไหมล่ะสวเหลือแต่สส
เป็นสภาเดี่ยวไปเลย
อย่างเดียวเลย ค่ะ
นะครับสวสายสีส้มก็มีแนวคิดต้องการตำแหน่งประธานกรรมาธิการที่สำคัญที่สุดคือกรรมาธิการกิจการของวุฒิสภา
อืม
ตำแหน่งนี้สำคัญอย่างไร
รองจากประธาน รองจากรองประธาน
ครับ
ก็มาเป็นประธานกรรมาธิการกิจการวุฒิสภานี่แหละ
ประธานวิป
อืม
นะสังเกตได้จากกลุ่มสี่สิบสว
ค่ะ
ในชุดตัวตึงปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่แล้วเป็นกรรมการวิปวุฒิสภากันจำนวนมาก ฉะนั้นถ้าเป็นประธาน
อ๋อ
วิปได้
ก็ดีนะ
มันก็จะกำหนดเกม
อืม
อะไรเข้าอะไรออกในการประชุมแต่ก็ไม่ง่ายนะประธานวิปส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากเสียงข้างมาก
อืม เขาก็ต้องเลือกกันมาใช่ไหมคะ
ในกลุ่มของสมาชิกวุฒิสภาเหมือนกัน
อ๋อ ใครได้เป็นก็สามารถกุมความได้เปรียบส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สวสายสีส้มเตรียมแสดงพลังในวันรายงานตัว
แสดงพลังยังไงอะ
อาจจะมีการสวมเสื้อหรือโชว์สัญลักษณ์ว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน
ดีเลยค่ะ จะได้นับ
และก็จะจัดแถลงข่าวเกี่ยวกับแผนการทำงาน
เพราะอะไร เพราะเขารู้ดีว่าเขาอะจำนวนรวมเขาน้อยกว่า น้อยกว่าสายสีน้ำเงินเยอะมากก็เลยต้องใช้ยุทธวิธีหลังอิงประชาชน
อืม ครับ
ด้วยการที่เราไม่ต้องมาแบ่งว่าเราคือสายไหนนะ นอกจากสีน้ำเงินแล้วอะเรารวมกันให้หมดเลย ส้มขาวแดงอะไรก็ได้นะคะ ประสานรวมกันเป็นก้อนเดียว เพื่อคานอำนาจกับก้อนสีน้ำเงิน
แม้เสียงจะน้อยกว่าแต่อาจจะมี
ไม่เป็นไร แรงกว่า
คือคือเสียงหมายถึงว่าเสียงคือมือนับมือเนี่ยน้อยกว่าแต่ไม่แน่เสียงในการสื่อสารอาจจะดังกว่า
จำนวนน่ะเนาะ ค่ะ เป็นไปได้
เหมือนที่ยุคหนึ่งเคยมีกลุ่มสี่สิบสว
อืม
ซึ่งจริงๆถามว่าเป็นเสียงข้างน้อยในกลุ่มสวนะแต่โอ้โหมีพลังในทางการเมืองอาจจะต่อต้านหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลณเวลานั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ อืม
สายสีส้มในสวชุดนี้ก็พยายามจะทำให้มันมีพลังไปต่อสู้กันแบบนั้น
คล้ายๆกับแบบก้าวไกลที่โซเชียลมีเดียเก่งประชาชนรับรู้เยอะอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ บางทีไม่ได้วัดกันแค่มืออย่างเดียวแต่ทั้งหมดนี้ถ้าชวนมองอีกมุมหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้มองแค่ว่าเอ๊ะใครค้าน
ใช่ ค่ะ อา
เพราะว่าอยากจะอยู่ต่อหรืออยากจะเข้าไปเป็นแทนหรือใครที่รับรองเพราะมีเหตุผลมีอเจนดาส่วนตัว
อืมๆ ค่ะ
ถอดเรื่องผลประโยชน์นี้ออกไปก่อนมองในมุมของสวชุดปัจจุบันท่านอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ อาจารย์ชวนคิดแบบนี้ครับว่า ภาพใหญ่ในการเลือกสวเกิดข้อสงสัยมากมายแต่กกต.ไม่ยอมตรวจสอบ ทั้งที่มีหลักฐาน
อืม
เดี๋ยวฟังดีๆนะเหตุผลของอาจารย์สังสิทธิ์ไม่ใช่เรื่องว่า
ค่ะ
เออจะต้องไป รื้อ หรือจะไปมีผลต่อทางการเมืองในอนาคตนะอาจารย์สังสิทธิ์ชวนมองแบบนี้ว่ามีคนร้องเรียนมากถึงเจ็ดร้อยเรื่อง
อืม ใช่
กกต.ไม่สนใจเท่าที่ควร แล้วข่าววงในกกต.ก็แจ้งกับข่าวข้นคนข่าวว่า เรื่องที่กกต.ให้น้ำหนักหยิบขึ้นมาตรวจสอบตอนนี้ มีเพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้น
ทั้งๆที่เรื่องร้องเรียนเยอะมาก แต่พอเราไปสืบแล้ว กกต.กลับให้น้ำหนักแค่ไม่กี่เรื่อง
นิดเดียว
นั่นมันเลยเป็นที่มาของการที่ว่าข่าวแรงที่สุดคือเตรียมจะประกาศรับรองอยู่แล้ว วันอังคารนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว
ถ้ารับรองไปโดยที่สวไม่ได้จัดการอะไรทั้งที่มีหลักฐานในมุมของอาจารย์สังสิทธิ์ชวนมองแบบนี้ครับว่าปัญหาที่เราเห็นคือกระบวนการเลือกมันอาจจะมีการทุจริต
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่โปร่งใส แต่หน่วยงานตรวจสอบไม่ได้สนใจไปโฟกัสเรื่องคุณสมบัติของตัวผู้สมัคร
อืมๆ
ฉะนั้นถ้าการเลือกที่มันทุจริต
ถ้ามันตั้งต้นที่ทุจริตแบบชัดเจนอย่างนี้
แล้วไม่ได้ตรวจสอบ มันจะส่งผลลุกลามต่อ
ค่ะ
ภาพใหญ่ของประเทศ อาจารย์สังสิทธิ์ฟันธงเลยครับว่าดัชนีการรับรู้การทุจริตของไทยไม่มีวันดีดขึ้นไปสูงกว่าปัจจุบันได้
อืม ทุกวันนี้ตัวเลขก็แย่มากอยู่แล้วนะคะ สามสิบหก คะแนนอยู่ในอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ของโลก
ถ้ามันมีเหตุการณ์เรื่องสว
ค่ะ
ที่ถูกมองว่าไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมแล้ว ไม่ตรวจสอบมันก็อาจจะส่งผลต่อดัชนี การรับรู้การทุจริตของไทย
ใช่
และมันจะเป็นโจทย์ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ต้องเร่งผ่าตัดครั้งใหญ่นะในฟังลอง
ค่ะ
มุมมองของอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ครับ
แต่เรื่องที่ใหญ่กว่านี้ก็คือเรื่องการทุจริตในการเลือกตั้งมีการฮั้วซึ่ง ในเมื่อทางกกตเนี่ยก็ไม่สนใจเนี่ยก็แสดงเห็นว่าไอ้หน่วยงานตรวจสอบการเลือกตั้งเนี่ย ไม่ได้เห็นความสำคัญของปัญหาการทุจริตว่าเป็นปัญหาของประเทศถ้าคนที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นกรรมการหรือตัวเลขาก็ยังไม่สนใจแล้วประเทศจะเป็นอย่างไรมีแต่ภาคประชาชนที่สนใจเรื่องดัชนีการวัดคอร์รัปชันก็ไม่มีใครเดือดร้อนเพราะทุกคนเนี่ยก็ยังกินเงินเดือนสุขสบายดีไอ้การลงคะแนนเนี่ย นะฮะแล้วเขาก็พบหลักฐานว่ามันมีโพยกัน ชัดเจนถึงขนาดจับเอกสารได้ ก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นจริงคนที่ได้มาเนี่ย เป็นเครือข่ายกันทั้งนั้นแหละ ผมคิดว่าคนดีๆที่เข้ามาโดยโดยอิสระก็มีแต่จำนวนไม่เยอะหรอกเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเกิดระบบของการเล่นพรรคเล่นพวกการโหวตการแก้ไขกฎหมายเนี่ยโดยไม่รับผิดชอบต่อประเทศชาติว่าจะเกิดผลเสียหายอย่างไรและคนที่เข้ามาจากเครือข่ายเนี่ย มันเกินร้อยละเจ็ดสิบห้า ของจำนวนสวทั้งหมดละมั้งทุกคนก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นไรแล้วเพราะคนอื่นเขาก็โกงเหมือนกันการทุจริตก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติ ที่ทุกคนเห็นว่าไม่ใช่สิ่งผิดปกติในสังคม
มันจะถึงขั้นส่งผลต่อความเชื่อมั่นในสายตานานาชาติที่มีต่อประเทศไทยเลยหรือเปล่า
มันคงอย่างนั้นนะคะ
ผ่านกลไกการเลือกสวที่อาจจะไม่ได้มีกระบวนการตรวจสอบนะครับก่อนหน้านี้มันมีข้อถกเถียงใช่ไหมว่าตกลงกกต.สามารถจะรับรองไปก่อนแล้วสอยทีหลังได้หรือไม่
ค่ะ ก็กลุ่มสวตัวตึงทุกวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้
อ่ะ
ถ้าคุณทำไปนะ เดี๋ยวคุณเจอคุกแน่นอน มันผิดกฎหมาย
แต่ก็มี ข้อโต้แย้งอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่า
มาแล้วใช่ไหมคะ
ทำได้
อ่า
ทำความเข้าใจก่อนว่าเดิมกลุ่มคนที่บอกว่า รับรองไปก่อนสอยทีหลังไม่ได้เพราะอ้างมาตราหนึ่งร้อยเจ็ด
อืม
มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยมันก็ว่าด้วยวุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกสองร้อยคนมาจากการแบ่งกลุ่มจำนวนของกลุ่มเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาตั้งข้อสังเกตว่าในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดไม่มีช่องให้กกต.รับรองไปก่อนแล้วไปสอยทีหลังได้
อืมอืม
และเมื่อมาดูพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวมาตราสี่สิบสอง
ค่ะ
เขียนเอาไว้ว่าเมื่อเลือกสวระดับประเทศเรียบร้อยแล้วให้รอไว้ไม่น้อยกว่าห้าวัน เมื่อพ้นกำหนดเวลาถ้ากกต.เห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมก็ให้ประกาศผล
keyword มันคือเห็นว่าถูกต้องสุจริตเที่ยงธรรมแล้วก็ประกาศ
ไม่เห็นมีตรงไหนที่
อืม
ไปเขียนว่าคุณสามารถจะมาสอยทีหลังได้
ไม่ได้บอกว่าสามารถตรวจสอบหลังจากประกาศแล้ว
คือ ถ้ารับรองไปแล้วเนี่ยแปลว่าคุณต้องมั่นใจมากๆว่าการเลือกมันเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตเที่ยงธรรมคุณก็ปล่อยไปสิบคนแรกของแต่ละกลุ่มเป็นสวห้าคนถัดมาก็เป็นบัญชีสำรองอันนี้ในมุมคนที่
ค่ะ แล้วก็จบเลย ค่ะ อืม ใช่ อืม
สู้ว่าเอ๊ะกกต.คุณจะรับรองไปก่อนไปสอยทีหลังไม่ได้
ใช่ อืม
แต่อีกมุมหนึ่งนี่ก็เป็นข้อโต้แย้งครับว่า
ค่ะ
ทำได้กกต.น่ะรับรองก่อนสอยทีหลังได้
มีกฎหมายด้วยใช่ไหมคะและเป็นกฎหมายแม่เลยค่ะ
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้อยู่ปี หกสิบ นะคะ กฎหมายแม่ของพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวอยู่ที่มาตรา สองร้อยยี่สิบหก ค่ะ
อืม
ไฮไลท์สีฟ้านี้ขออนุญาตอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะ เมื่อมีการดำเนินการตามมาตรา สองสองห้า หรือภายหลังการประกาศผลการเลือกตั้ง หรือการเลือกแล้ว มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้ง หรือผู้สมัครรับเลือกผู้ใด กระทำการทุจริตในการเลือกตั้ง หรือการเลือกหรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่น ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
หรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น
สังเกตสองคำนี้ในการเลือกตั้ง
อืม
หรือการเลือก ของสวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นการเลือกตั้ง
มันคือการเลือกเหรอ
การเลือกมันก็อาจจะคลุม
อ๋อ
อยู่ในหมวดของการได้มาซึ่งสวชุดนี้
อืม
ฉะนั้นนัยยะของสองสองหกเนี่ยก็คือทั้งสสและสวกกตสามารถสอยทีหลังได้ทั้งสิ้น
อืม
ผู้กำหนดเกมเขามองว่าการเคลื่อนไหวของสวตัวตึงจริงๆก็รู้กฎหมายนี้แหละ
อา
แต่ก็เป็นการขู่ย้อนกลับมากับประเด็นตั้งต้นว่าเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายหรือไม่
ซึ่งมันก็จะไม่ได้นำพาอะไรค่ะ เพราะว่าผลลัพธ์กกต.เขาก็ตั้งหลักได้ และยืนยันว่างานนี้เขาไม่ติดคุกหรอก เขามีกฎหมายตัวนี้อยู่
เพราะมีเสียงขู่กกตเยอะเหลือเกินว่า
ค่ะไม่กลัว
ถ้ารับรองไป
ค่ะ
มีโอกาสติดคุกได้แต่เนี่ยมันก็มีเกมต่อสู้ทางกฎหมายว่าเอ๊ะไปสอยทีหลังได้รัฐธรรมนูญกฎหมายแม่
อืม ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ห้ามเอาไว้ฉะนั้นที่เราเห็นอยู่จะเป็นปรากฏการณ์ดิ้นเฮือกสุดท้ายรอลุ้นกันจะเป็นไปตามที่ข่าวข้นคนข่าวคาดการไว้หรือไม่
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้กกต.ประกาศรับรองสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่และหลังจากนั้นการเมืองก็คงจะพลิกโฉมหน้ากับสวชุดใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อา